สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับปิ่นอีกแล้วนะคะ พอดีเมื่อกี้ปิ่น กินข้าวไปปิ่นลืมถ่ายคลิป งั้นปิ่นก็ มากินผลไม้ให้ชมแล้วกันนะคะ ผลไม้ของปิ่นก็จะมี พุทราช็อกโกแลตนะคะ จะเป็นพุทราช็อกโกแลต นี่ค่ะพุทราช็อกโกแลต แล้วก็จะเป็นแอปเปิลน้อยนะคะ แอปเปิลน้อย นี่ค่ะ เป็นแอปเปิลน้อย แล้วก็จะมีลูกพรุนนะคะ เป็นลูกพรุน ลูกพรุนสดนะคะ ต่อไปก็เป็นพีช ลูกพีชนะคะ เป็นลูกพีช ไม่ใช่แอปเปิลนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันแต่จะเป็นลูกพีช นี่ค่ะ เป็นลูกพีชนะคะ เดี๋ยวปีจะปอกให้ดูนะคะ มากินด้วยกันนะคะ โอ้กรอบ นี่นะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ปอกเลยค่ะ ปิ่นชอบกินแบบปอกเปลือกนะคะ หวานหวานหอมหอม อร่อยค่ะ หวานหวานหอมหอม นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างใน คล้ายๆ คล้ายๆ คล้ายๆลูกอะไรนะคุณ คล้ายๆสาลี่ปะ เนาะ แต่กลิ่นมันจะหอมหอม หอมหอมขึ้นจมูกอะค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ ต่อไปลูกพรุนนะคะ ลูกพรุนนะคะ ลูกพรุนก็จะออก หวาน หวานค่ะ หวานติดเปรี้ยวนิดๆพุทราค่ะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแคะ เปรี้ยวเหรอคะ นี่นะคะแอปเปิ้ล กินเถอะ เอาเพิ่มไหมคะ อุ้ย ส่วน ท่านใดที่อยู่โคราชหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ที่สนใจผลไม้นอกนำเข้าเกรด A นะคะ เชิญเข้าไปแวะชมกันได้นะคะ ที่ตลาดเทิดไทยนะคะ ตลาดเทิดไทยตาลคู่นะคะ ร้านวาสนาผลไม้นำเข้านะคะ เป็นผลไม้เกรดพรีเมียมทั้งนั้นนะคะ เกรด A นะคะ มีหลายสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเดอะมอลล์หรือว่าตลาดเทิดไทยนะคะ ก็เชิญแวะเข้าไปชิมไปซื้อได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ปิ่นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย